อ่ะเรามาชมต่อกันเห็นไหม มาดูดอกสีชมพูดีกว่า นี่ เลย ตัวนี้ถ้าใครหลายๆคนอาจจะจำได้เพราะว่าเคยอัปเดตไว้ใน YouTube แล้วตัวนี้ก็จะมี จำชื่อเรียกไม่ได้แต่ว่าจำคู่ผสมได้ก็คือโนโดซ่าเข้ากับแคทริยาวอกเกอเรนานะจ๊ะ ปากเขาใหญ่มากดอกใหญ่ด้วยกลิ่นหอมด้วยนะจ๊ะ นี่ดู ทรงต้นก็ นะ ปลายใบแหลมเหมือนโดโดซ่าแต่ว่าตัวนี้ใบจะสั้นกว่าแล้วก็ อวบใหญ่กว่า นี่ดูดอกเขา น้องออกดอกทั้งปีแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย พอใกล้โรยแล้วเขาก็จะสีเปลี่ยนเป็นสีที่จืดลงนะจ๊ะ นี่คือดอกที่บานสมบูรณ์แล้วตัวนี้ นี่ กลิ่นหอมด้วยนะ